กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม My Love Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Zombie Age 3 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะ
สวัสดี
เกมฆ่าซอมบี้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา
เกมนี้เป็นเกมง่ายๆครับ
ทำคลิป
นี่เริ่มมาเราจะให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาตัวไหน ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้นะครับ ไมเคิลครับ แล้วก็ผมจะเอาเพื่อนคนนี้ไปที่ชื่อว่าโกสนะครับ
งาน
เก็บรางวัลครับ
ชิงทุน
ผมจะไปเล่นภารกิจที่
นะ ฮะ
นี่ครับบางการ
ซึ่งคืออะไรเราก็ยังไม่รู้นะคะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเราจะคลิปอะไร
หยุดการนองเลือดโรงพยาบาลเต็มไปด้วยคน ที่ติดเชื้อครับ คุณต้องหาขวดยาให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไป
เราไปเจอใครเลยแต่ก็ แล้วก็ กูสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป้าหมายก็คือรวบรวมขวดยา 18 ขวดนั่นเอง ไปครับ เอาลืมไปนะครับ เกมนี้มันจะมีปืนด้วย แล้วก็มี ผมใช้ปืนไฟยิงมันก่อนครับ เพื่อนเราโหดมาก เพื่อนเราใช้เป็นปืนระเบิดครับ แต่ผมใช้เป็นปืนไฟ พวกซอมบี้พวกนี้มันยังไม่ค่อยเก่งนะครับ มีเตาไมโครเวฟ
ฉันเป็นคน
ผมใช้ปืนดักยิงครับ sniper โอ้โห ได้ขวดยามาประมาณ7 ขวดแล้วครับ
ฉันเป็นคนสวย
ต้องการประมาณ18 ขวดนะครับ
เป็นสวย
ใช้ระเบิด เรียบร้อยครับ ได้มาประมาณ10 ขวดครับ ซอมบี้ก็จะมีหลายประเภทนะครับ ตอนนี้ผม
กูสวยกูสวย
เหลือกระสุนอยู่ 7 อันนั่นเองรีบยิงมันก็อ่อนครับ
สวย
โอ้โห มีซอมบี้ค้างคาวด้วย
ไอ้เหี้ยกูสวย
ตอนนี้ขาดขวดยาอีกประมาณ1 ขวดนั่นเอง
สวยค่ะไอ้สัส
ได้ขวดยาจากซอมบี้ครับ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยครับ นะครับ ได้มา20,000 กว่าบาทอันนี้ก็คือให้เราทำภารกิจนะครับ รอดใน6นา
ฉันเป็นคนสวย
ใน รอด6 นาทีในโหมดนะครับ ในโหมดนี้นั่นเอง แต่มันยากมากครับ
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ว่า
มัน มีระดับ4ดาวผมยังเล่นไม่ผ่านเลย ภารกิจนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนของเราไป
ทำไมกูสวยได้ขนาดนี้
เล่น
กูแรงกับใคร
ภารกิจนี้กัน ปกป้องเจ้าหญิง มารีลิน ทนพวกซอมบี้เหล่านี้ต่อไปไม่ได้ อีกแล้ว คุณ
ที่บอก
คือ หนทางเดียวของเธอ ที่จะหนีออกมาจาก เมืองนี้ได้ เป้าหมายปกป้องดารา มารีลินคือดาราเหรอ
เออ
มาริน
น้องฉันเป็นคน
มอนเซอร์มีแปลว่าปกป้องเขานะครับ
ด้วย
ใช้ปืนดักยิงยิงไปก่อนนะครับปืน sniper โอ้ลืมไปครับมันจะมี อาวุธระยะประชิดด้วยเฮ้ยพวกนี้ และนี่คือ ด้านขวาบนครับจะมีเลือดอยู่ด้วย ตอนนี้ผมก็มีเลือดอยู่ประมาณ 6,000 กว่านะ
ฉันเป็นคนสวยโอ้ฉันเล่นกับใครโอ้
โอ้โหมารีน โดนยิงครับ
มีแมวตก
ยิงครับ
ฉันเล่นกับแมวแมวไม่เล่นกับฉันเออเออ
ตีเลยครับ เฮ้ยถังไฟโอ้โหเกรียมไฟลุกครับผม
โอ้ no
เพื่อนเราเร็วมากเลยครับ
แมวไม่เล่นกับกูใครสัตว์
ใช้ปืนระเบิดครับผม
ซึ่งเราก็เจอเพื่อนแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนนะเป็นใครนะคะซึ่งเราก็
ยิงครับ
เพื่อนกูหมดเลยค่ะ
ยิงไปเลยโอ้ยมีซอมบี้อยู่ด้านหลังด้วย
เพื่อนกูหมดเลยค่ะ
ยิงเลยครับ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ยิงครับ
ก็ตรงนั้นแหละเพราะ
ยิงเลย
เออ
ใช้ปืนไฟ โอ้โหต้องใช้อาวุธระยะประชิดครับเอาไปตัวนี้
เราเล่นเรา
ไอ้ ค้างคาวเนี่ย ยังอีกไม่กี่เมตรครับ
แค่เพื่อน กูเล่นกับใครไม่ใช่เล่นกับกู
รีบตีรีบตี ฮะมารีลินอยู่ไหนโอ้
ไอ้เหี้ย
เพื่อนทำไมนายตีเบาอย่างนั้นน่ะ
ทำไมกูถึงสวยได้ขนาดนี้
ปืนเราเพื่อนเราใช้ปืนเลเซอร์ด้วย เหลือแต่ปืนไฟครับใช้ปืนไฟเลย
สวัสดีนะ
ถังขยะนี่มีอะไรไหม
เขาคุยอะไรกันคะ
มีกระสุนครับมีกระสุน
เด็กน้อยเด็กน้อยเข้ามา
ยิงครับมารีลินจะไปไหนเล่าเดินไปข้างหน้าสิ เธอเนี่ย ยิง เมื่อกี้มีหมาใช่ไหมนะ ชิบหายแล้วมันโกรธแล้วครับ ทำไมยังไม่ถึงอีกเนี่ย ยังเหลืออีกประมาณ6 เซนติเมตรนะครับยังจะไม่ถึงอีกทำไมมารียินเดินช้าแบบนี้เนี่ย
ทำไมกูถึงสวยเพราะกูสวยไอ้สัตว์
เดินมาเร็วๆสิ เรียบร้อยครับผ่านภารกิจ
โอ้
เฮ้ยมีเมียเหล็กด้วย
เหี้ย
ดูดเงิน ขึ้นไปเลยครับเฮ้ยมีซอมบี้โผล่มือหนึ่งตัวแต่โดนระเบิดตายครับ
เราจะบวชด้วยความพีจริงนี่จ้ะ เด็กน้อย
มีเป้าหมายด้วยเคลมเลยครับเคลม
แมวน้อยแมวน้อยแมวน้อยจ้ะแมวน้อยแมวน้อยอีแมวน้อย
ตอนนี้ผมก็ไม่มีเพื่อนเลย
เออแมวน้อย ไม่น้อยเจ้าแมว
ผมมาเล่น เดิมพันด้วยชีวิตดีกว่า
ไปซะแล้ว
มีกฎข้อเดียวเท่านั้นลุยฝ่าคลื่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดของซอมบี้หรือไม่ถูก กินสมองเป้าหมายคือสู้เพื่อเอาชีวิตรอดครับ นะ เป็นโหมด ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ซึ่งเรานะคะเราก็จะไปดูกันนะคะว่าใคร
ต้องยกล้อนะครับยกล้อ ไต่หัวซอมบี้
ยังจะได้ดีที่สุดนะครับ อืม แล้วฆ่าเลย
ซอมบี้บางตัวมีใส่หมวกด้วย
น่าสัตว์
และ โหมดนี้นะครับ จะมีซอมบี้ทุกตัวที่เราเจอมาโอ้โห
หนึ่งสองสัตว์ เนาะอืม
โอ้โหซิบหายแล้วครับตายครับ
แบบ นะคะ
ที่ผมชนไปแล้วก็ระเบิดนะครับ เพราะว่ามันเจอนายใหญ่นะครับ
ฉันเป็นคนสว
ก็คือบอสของซอมบี้นั่นเอง
ย กูเป็นคนสวย
เอาใหม่ครับ
กูเป็นคนสวย
นี่ครับมีนายใหญ่อยู่ข้างหน้า
กูเละกับใครวะเนี่ย
อย่าพยายามไปชนมันนะครับ เพราะว่าถ้าชนมันทีเดียวนี่เดี้ยงแน่นอนครับ
กูเละกับใคร มีใครเล่นกับกู
รีบขับครับ
น่าคิดจริงๆทำไมกูถึงไม่มีเพื่อนเล่นวะไอ้สัส
มันจะไม่มีที่สิ้นสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เพราะกูสวย
โอ้โหเกือบโดนครับเกือบโดนโอ้โห
กูสวยกูเลยไม่มีเพื่อนเล่น
โดนกลวย
ไอ้สัส
damage 30เลยเหรอ
ได้ของเดิมนะ
กลวยเนี่ย
ได้แต่ของเด
เฮ้ยบางอันไม่30
ิมๆจาก
damage ด้วยครับ
คือแบบให้เพชรบางก็ได้เนาะให้เพชรบาง
อุ้ย มีซอมบี้พ่อครัวด้วยครับ ถือมีดมาเลย น่ากลัวจริงๆ โอ้โห ใครนะ
บาง
butcher ใช่ไหมนะ คนฆ่าสัตว์ครับ มีซอมบี้ระเบิด
ฉัน ก็จะ
มี
ฉัน
คนตามมาครับ
จะ
มีคนตาม
ตายเหี้ย
ซอมบี้ตามครับ
เน็ต ดีจริงๆ
ซวยแล้วครับ
เหี้ย
ตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้ว
นี่
มี โดนระเบิดครับ
ฉันเล่นคนเดียว
ผมจะตายแล้วครับ
เพราะว่าน้องมาเล่นด้วย
มันมีอะไรมาขวางตลอดเลย
ไอสัตว์เน็ตไม่ดี
เลือด
เน็ตหมด
ถ้าผมชนสิ่งของไม่เตะ อันเดียวผมก็จะ
กูก็ต้องออกเข้าออก
ด้องเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี้ยง เดสโมเร่เลยครับ
เด็กมารีนะ ตอนนี้กูก็ได้มี
ผมว่าจะมาเล่นภารกิจนี่ครับ
เรียนนะคะ
จำนวนครับ ฉันจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่กี่นาที
แรงใคร
ขอให้สนุกกับการฆ่าซอมบี้ด้วยสไตล์ของคุณเอง แค่อย่าให้ถูกกิน เป้าหมายคือกวาดถนนให้โล่งครับ ภารกิจนี่ก็ง่ายๆครับ เราไม่ต้อง ฆ่าซอมบี้ก็ได้ แค่เราก็ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับ ก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่งหนีพวกซอมบี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลานะครับ รีบวิ่งไปเลยครับ อย่าพยายามไปสู้ ยิงถังแก๊สได้ระเบิดครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งสนของนะครับ ไอ้นี่ต้องสนครับ เพราะมันจะ ทำให้เราสามารถฆ่าซอมบี้โดยไม่ต้องใช้ ปืนนั่นเอง ยังเหลือไม่กี่วิแล้วครับ แป๊บเดียวเท่านั้น ยิงเลยครับ ยิง ไม่ติดระเบิดอีก โอ้โหตัวนี้อึดครับ
กูเป็นคนสวยที่สุด
มันมาดักหน้าผมก็เลยต้องยิง
ในโลกเอ้ยกูแรงกับใคร
ซอมบี้บางตัวถ้ามันอยู่นานนะครับ
กู เป็น
ประมาณ ถ้าอยู่นานเกินประมาณ30
น่า
น่าจะ15 วินาทีมันจะโกรธนะครับ จะเป็นตัวสีแดง และมันจะโจมตีแรงขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วขึ้นแล้วก็เดินเร็วขึ้น นี่แบบนี้ครับ รีบตีครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ
อะไร
ครึ่ง
อะไร
วิครับ ครึ่งวินาทีแล้ว
E
30 วินั่นเอง
R
เก็บตังค์เก็บตังค์ เล่นตามผมได้เลยครับ ไม่ต้องฆ่าซอมบี้มาก ตีครับ ครับ ยิง ยิง ยังเหลืออีก 3 2 1 เรียบร้อยครับ ผ่านภารกิจ ขึ้นครับ ขึ้นหอเรียบร้อย ครับ เป้าหมายครับ ทำลายสิ่งกีดขวาง ภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับ ถ้าช้าก็ตาย ฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
ไอ้สัตว์ไม่มีเน็ตไอ้สัตว์
แต่คุณต้องหาทางออกจากที่นั่นด้วย เป้าหมายหาเส้นทางออกครับ เตรียมพร้อมครับ นี่คือภารกิจ ผมต้องรีบวิ่งไปนะครับ ผมพยายามอย่าไปสู้กับพวกซอมบี้นะครับ ผมต้องรีบวิ่ง ไม่งั้นไม่ผ่านภารกิจครับ เห็นซอมบี้มันดักหน้าก็ยิงมันเลยครับ แต่มันจะมีอุปสรรคด้วย นี่ครับ พูดถึงมันมาเลยครับ มันจะมีกลวยขวางทางเราอยู่ให้เราเสียเวลาสู้กับซอมบี้ครับ
เป็นคนสวยที่สุดในโลก
รีบวิ่งไปเลยครับ แล้วก็ซอมบี้มันจะตามหลังเรามานะครับ
กูแรงกับใคร ไม่ใครเลยกับกู
ถ้าเราไม่รีบ ถ้าเราไม่ฆ่าซอมบี้ซอมบี้มันจะตามหลังเรามาเรื่อยๆนะ
แรงกับแมวก็ได้ แมวก็แบบว่า ได้เลยจะไม่
อันนี้ ระเบิดน้ำแข็งครับ
ไม่รู้
รีบวิ่งครับ รีบวิ่ง ไปเลยครับ ไปเลย ยังอีกไม่กี่เมตรแล้วครับ เอ้ย ยังเหลืออีก2 เมตร เรียบร้อยครับ ผ่านภารกิจแล้ว ขึ้นหอครับ เรียบร้อยครับ
ไม่เห็น
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ไม่มี
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย